ผักเฮาหั่นเสร็จแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆ ผักเราก็หั่นเสร็จแล้วมีผักอีตู่ มีฟักทอง บวบเหลี่ยม น้ำเต้า เห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดนางฟ้า เห็ดเอียง เห็ดออริจิอะไรนี่แหละค่ะ แล้วก็มีเห็ดหอมเนาะ มาเดี๋ยวเราลงมือทำกันเลย เราจะตำเครื่องก่อนนะคะเพื่อนๆ มาตำเครื่องกันเลยเพื่อนๆ ใส่พริก6 เม็ด ไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ดค่ะ ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปโขลก แล้วก็ใส่หอมแดงค่ะเพื่อนๆ ใส่หอมแดงลงไปเลย ใส่เกลือจักหน่อยกันกระเด็น เกลือลงไป โขลก ตำหยาบๆก็พอเด้อเพื่อนๆ ที่จริงมันต้องใส่กะปิ กะปิย่าก็หมดพอดี ก็ไม่ต้องใส่เนาะ มันไม่มี ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ปลาทู ไปโขลกเป็นน้ำแกง ใส่ลงไปเลย ย่าก็แกะไว้แล้วเนาะ ใส่ปลาทู ปลาทูทอด โขลกเลยค่ะ โขลก นี่พริกแกงเราก็ตำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ตำเสร็จแล้วนี่ก็ใส่กุ้งสดนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ลงมือทำกันเลย ลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ใส่อันเครื่องตำลงไป พริก ปลาทู แล้วก็ หอมแดง หอมแดง กระเทียมนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเลย น้ำเราเดือดแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่ ผักสุกยากเนาะ ผักสุกยากก็มีบักอื้อนี่แหละค่ะ บักอื้อใส่ลงไปเลย แกงเลียงเครื่องเยอะค่ะเพื่อนๆผักเยอะ นี่ ยังใส่ไม่หมดก็เยอะเต็มหม้อแล้วค่ะ แกงเลียงแกงเลี่ยง แกงเลี่ยงเนี่ยคนมีลูกคนแม่ลูกอ่อนกินดีดีค่ะ เรียกน้ำนม แล้วก็จะใส่ น้ำเต้าลงไปเลยเพื่อนๆ น้ำเต้าก็สุกยากเนาะ ก็มีน้ำเต้ามีข้าวโพด มีเห็ด 3 อย่าง ชื่อว่าอย่างแน่กับบ่ฮู้ค่ะ คุณย่าบ่แกงเผ็ดเด้อจ้าย่าก็บ่กินเผ็ดเนาะ สีอาจสิบ่สวยบ่งาม ปล่อยให้เขาเดือดจักพักนึง ปิดฝาไว้ก่อนเพื่อนๆ แกงเลียงกุ้งสดเด้อค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ เครื่องผักกะ หลาย กะบ่มีผู้ใดกินนำย่า คือสิกินได้หลายมื้ออยู่ดอก มันก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ บักอื้อเราก็ จะสุกแล้ว บัดนี้ก็ใส่ <coughs> ข้าวโพดลงไปค่ะ ข้าวโพดลงไปเลย ใส่บวบ บวบลงไปเลยค่ะ บวบเหลี่ยม โอ้ คือหลายแท้เนาะบัดนี้เต็มหม้อเลยค่ะเพื่อนๆ กินจั่งใดสิเบิดนี่เพื่อนๆ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเห็ดเราใส่ที่หลังเพื่อนๆ เห็ดมันสุกเร็วเนาะ ใส่เกลือลงไปค่ะเพื่อนๆ น้ำปลา ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราชิมดู ไม่พอเราเติมใหม่ ใส่ รสดี รสดีลงไปเลยค่ะ มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยก็ใส่น้อย ผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่ ผงนัวลงไป1ช้อนค่ะ นี่เนาะ ใส่ลงไปเลย ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ บักอือเฮาสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ บักอือสุกแล้ว บักฟักก็สุกแล้ว อ้าว บ่แม่นบักฟัก น้ำเต้าเนาะ คุณย่าสิซิมเบิ่งก่อน ต้องใส่น้ำปลาอีกจักน้อยหนึ่ง ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะ ใส่น้ำตาลตัดไปนิดนึง ปลายช้อนค่ะ อย่าใส่เยอะเด้อ ได้แล้วเนาะ เราก็จะใส่เห็ด ใส่เห็ดลงไปเลย ล้างเสร็จเรียบร้อยใส่ลงไปเลย โอ้ยเต็มหม้อเลยบัดนี้ จั่งใดสิกินหมดเนาะบัดนี้ อาทิตย์หนึ่งสิกินเบิดบ่นี่ ต่อไปเราใส่กุ้งสดนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย แล้วเราให้เขาเดือดสักพักเราค่อยใส่ผักคุณตูนะคะ ปิดฝาไว้แป๊บนึง มาเปิดดูเดือดแล้วค่ะเพื่อนๆ ต่อไปเราก็สิใส่ผักอีตู ขั้นสุดท้าย เป็นอันว่าจบ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ โอ้ยหอมผักอีตูค่ะ สูตรนี้บ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟแล้ว โอ้บักฟักทองเฮาเปื่อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณย่าทำคลิปต่อๆไปน้ำเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย ตักซะล้นจานเลย ล้นถ้วยเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อ ขอให้เพื่อนๆ มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อค่ะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนๆทุกคนและครอบครัว สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ